คนสุดท้ายไม่สุดท้าย
ท้ายท้ายสุด บาย
ไม่ได้มาด้วยกันเหรอคะ
มาด้วยกัน มาด้วยกันแต่ว่า
แต่ว่าหนูมากับเพื่อนที่เป็นคนที่นี่อ่ะเขามารับ
ตกลงเมื่อกี้ได้กินไหมส้มตำ ไม่ได้กิน
กินอะไรครับ
กินแล้ว
กินก่อนก่อนงาน
กินแมคโดนัลล์
อ่ะเก็บเก็บ
เออมาสะท้อนเราอ่ะ
หน่อย หน่อยครับ
มาหาหน่อย
นี่ไงคิดถึงเปล่า ที่ไหนครับผม
เอาไปกับใครเจ้า ไปกับสมิธ
ตังเหรอครับ เอาแล้ว แล้วเราต้องใช้ป่ะครับ
เก็บก็ได้ใช้ก็ได้
รวย
ครับ
ไปกับน้องสมิธ
โอ้โห เดี๋ยวเล่นแล้วฝืดดิมันมันหมดจังหวะไปแล้วอ่ะ จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปลอยกระทง
หอมมาก
เออนั่นแหละ
อ้าว
รอไอซ์เหรอ
จังหวะบอกว่ารอไอ
ได้ค่ะ โอเคได้ทุกคน อยากลอยกระทงหมดจังหวะแล้วกู
อะไรใช่ไงเอาว่าตรงนี้มันเป็น
เมย์เริ่มแล้วกันนะ เอาคนต่อไปเลยค่ะ
ยัง
เขาเลยเขาเลยค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
น้องนี่น้องเขาไป ไม่ได้ให้ฉันไปเดี๋ยว เออจะให้ฉันไปอย่างเดียว
ฝากน้องมาถ่าย
แล้วใช่ปะเอายังไง
เดี๋ยวฟังฟัง
เอาใครใครยังไม่ถ่าย ไปเอเข้าไปเลยไปเอ
For security reasons, please don't.
任何无人看管物品都随时会被机场安保人员移走或检查。如您发现有物品遗失，请与机场轮训柜台联系。谢谢你的合作。
กรมการบินพลเรือน และสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ขอบคุณค่ะ Attention please.
ชอบ
Enforces a policy on limitation of carrying liquids, gels, and aerosols on board, as guided by Notice of Department of Civil Aviation and compliance with standard of the International Civil Aviation Organization. Thank you.
各位旅客请注意，依照国际民用航空组织机场安全标准
มันคืออะไร
泰国
แอปลอยกระทง
在廊曼机场内严禁旅客携带喷雾剂类、一千毫升的液体、凝胶或喷雾剂类物品登机。谢谢你的
ขอบคุณครับ
As guided by Notice of Department of Civil Aviation and compliance with standard of the International Civil Aviation Organization. Thank you.
各位旅客请注意，依照国际民用航空组织机场安全标准规定，泰国民用航空系统规定，在廊曼机场内严禁旅客携带任何的没有超过一千毫升的液体、凝胶或喷雾剂类物品登机。谢谢您的合作。
ขอบคุณครับ
เอาจบแล้วเหรอ เอาใหม่ดิ
ถ่ายรวมไหมครับ
มาเร็ว อืม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ถ่ายไหมครับ
ได้ บ๊ายบาย Hi
โอ้ยเดี๋ยววันที่สี่เราไม่ได้กอด
ถ่ายให้เพื่อนดู ศูนย์แล้วอะ ศูนย์แล้วไม่ยังจบ